ลมหายใจของแผ่นดิน ภูมิใจไทยขอเทิดทูนจัดการแสดง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะที่บุรีรัมย์ เริ่มแล้วเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็จะมีต่ออีกสองวันคือวัน มีวันต่อไปจนถึงวันที่สามสิบ
วันนี้ ค่ะ
นะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะสองวันนะวันนี้กับวันพรุ่งนี้ แต่เมื่อคืนนี้โอ้โหอลังการมากบรรยากาศเมื่อวานนี้ฮะ ลมหายใจของแผ่นดินที่ช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ภาพจากแฟนเพจบุรีรัมย์ไปไหนดีนะฮะโอ้โหเยอะมากฮะ เสื้อเหลืองอร่ามกัน นี่หน้าสนามกีฬานะฮะ
ค่ะ
โอ้ทำอัฒจันทร์ขึ้นมาให้นั่งชมนะ การแสดงแสงสีเสียงนะมิวสิคล นะ นี่ อันนี้เป็นภาพ ภาพนิ่งก่อน โอ้โหบรรยากาศพี่น้องชาวบุรีรัมย์ฮะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงฮะที่เดินทางไป ร่วมกิจกรรมเมื่อวานนี้ แล้วนี่ครับตั้งแต่ช่วงยังไม่มืดนะฮะ เพราะว่าต้องจัดระบบฮะ คนไปเยอะจริงๆครับเมื่อวานนี้ นะ ที่หน้าสนามช้างอารีนาฮะ โอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยฮะ พร้อมกันแล้วฮะ โอ้โห นี่ยิ่งกว่าวันแข่งอีกนะเนี่ย โอ้โหมาด้วยหัวใจสีเหลืองฮะ มุมสูงฮะ อ่า นี่การแสดงบนเวทีนะฮะ The Musical ซึ่งละครเวทีมิวสิคอลลมหายใจของแผ่นดินเนี่ย แสดงออกถึงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรตินะครับ ละครถ่ายทอดพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่าน ทรี ดี Mapping แล้วก็มีนักแสดงฮะ กว่าร้อยชีวิตนะครับ เล่าเรื่องราวต่างๆฮะเช่นลุงหมง คนบุรีรัมย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจนรอดชีวิตจากโควิดฮะ ด้วยโรคตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยหรือรถพระราชทานจากในหลวง โอ้ แล้วก็มีการพระราชทานที่ดินสนามม้านางเลิ้งสร้างอุทยานเฉลิมพระเกียรติรเก้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเนื้อหาที่จัดแสดงด้วยนะฮะ โอ้ บรรยากาศที่บุรีรัมย์ ช่วงที่โพลเพลฮะ โอ้จัดใหญ่ยังไปได้อีกนะบุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ งานมี
วันนี้กับวันพรุ่งนี้ฮะ แต่ต้องจองตั๋วล่วงหน้าผมไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะฮะ แต่ไม่เป็นไรดูผ่านท็อปนิวเนี่ยฮะ โอ้โหบรรยากาศ อันนี้คลิปจากบุรีรัมย์ไปไหนดีนะฮะแฟนเพจฮะ นะ โอ้โห เพราะว่าเมื่อวานนี้มทหนึ่งนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรองนายกอนุทินชาญวีรกูล พร้อมด้วยรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทย เดินทางมาที่ สนามนี่ฮะ เพื่อ จุดเทียนชัยถวายพระพรฮะ
พระบรมฉายาลักษณ์
เนื่องในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษาครับ
ตรงหน้า
เนี่ยฮะ รัฐมนตรี ข้าราชการพี่น้องประชาชนฮะ เดินทางมาร่วมกัน นะ เมื่อวานนี้คุณเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์เนี่ย
ข้าพระพุทธเจ้า
บอกว่าไม่พูดเรื่องการเมืองวันนี้
ทิน
นะอันนี้คืองานของประชาชนฮะ
เป็นการเตรียมงาน
แสดงออกถึงความจงรักภักดี
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์
นะ คนบุรีรัมย์ทุกคนรู้ว่าเราคือลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง
ซึ่งต้องการ
พระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่มีต่อชาวบุรีรัมย์และชาวไทยทุกคน
และก็อยากนำเสนอ
นะ ลมหายใจของแผ่นดินเนี่ยที่ใช้ชื่อนี้ก็เพราะว่าเป็นความรู้สึกของพวกเราทุกคน
ค่ะ
ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าไม่มีพระองค์ท่านจากโควิดที่ผ่านมาคนไทยจำนวนมหาศาลคงสิ้นลมหายใจไปแล้ว นี่คือที่มาของชื่อลมหายใจของแผ่นดิน นะ นี่บรรยากาศฮะโอ้โหพี่น้องประชาชน นะทั้งบุรีรัมย์และคน จังหวัดใกล้เคียงฮะเดินทางมากัน
ค่ะ
นะ มีจุดบริการอาหารโรงทานนะ นี่ บรรยากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ โอ้โห เมื่อวานนี้ใครไปเนี่ยมีความสุขมากฮะยิ้มแย้มแจ่มใสฮะ แล้วก็เชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตกันด้วยนะ ได้บุญได้กุศลด้วย นะฮะ โอ้โห นะ นี่บรรยากาศช่วง เอ่อเย็นนะฮะ
ค่ะ
ช่วงค่ำ
วันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมกันมาถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จ มืออาชีพลูกมืออาชีพเลย นะครับ
ที่มทหนึ่งฮะ เป่าแซกโซโฟนฮะ
อืม กับวงบุรีรัมย์ออเคสตราค่ะ
คงจำได้ที่ไปซ้อมนะฮะ
ค่ะ
โอ้ดูภาพมุมนี้
อืม
บรรยากาศนะฮะ
ค่ะ
นี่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 บรรยากาศหลังงานนะ
รอยยิ้มและความสุขค่ะ
คือนักการเมืองข้าราชการประชาชน
อืม
นักเรียนลูกหลานบุรีรัมย์ฮะ
ค่ะ
ตั้งใจทำงานนี้กันมากคงเห็นตั้งแต่ตอนซ้อมที่เรามาให้ดูโอ้โหดูสิครับ
ค่ะ
โอ้โห คือ สิ่งที่ เข้มแข็งหนักแน่นที่สุดเนี่ย ไม่ใช่ ก้อนหินนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ภูเขานะ แต่คือหัวจิตหัวใจของคนที่มุ่งมั่นนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นเลยภาพเมื่อสักครู่ฮะ นะ แล้วดูภาพพลุฮะ มีการแสดงพลุด้วยนะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะนี่โอ้โหตระการตามากฮะ
อื ม
สวยงามมากฮะ พลุที่เหนือสนามช้างอารีนาที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ อากาศบรรยากาศเป็นใจด้วยนะคะ
โอ้ใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากฮะ โอ้สวยมากฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพ อีกมุมหนึ่งฮะ นี่ จากหน้าเวทีฮะ
ค่ะ
โอ้โหสวยมาก
การแสดงนี้เริ่มตั้งแต่ช่วง
สืบสาน
สิบแปด นาฬิกานะคะ คืนนี้และคืนวันพรุ่งนี้ยังมีค่ะ ณ ช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่ ขับร้องเพลงนะฮะ ในบรรยากาศช่วงที่ขับร้องเพลงมทหนึ่งนี่ไป ทำหน้าที่เหมือน conductor ด้วย
ค่ะ
นะ นอกจากไปเป่าแซกโซโฟนนะ นี่ โอ้โห คือแกก็เป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะ
อืม
เล่นเปียโน เล่นแซกโซโฟน แล้วน่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเด็กนักเรียนนะฮะ เอ้ยมามามาขึ้นมาร้องเพลงเลย นะฮะโอ้โห
ค่ะ
นี่น่ารักมากนะฮะ
ปรบมือปรบมือเลย
แล้วตอนที่เอ่อมทหนึ่งเนี่ย ขึ้นไปเป่าแซกโซโฟนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ให้ดูใกล้ๆฮะ ว่าเป่าจริง
อืม เพลงสดุดีจอมราชา
ไม่มีลิปซิงค์ฮะ
<chuckles>
โอ้โห มีการแสดงฮะนี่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 
อืม
คือจะเห็นว่าข้างหลังนี่เปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเป็นเอ่อ ทรี ดี Mapping
อืม
นะ คือเป็นงานที่อลังการมากนี่การแสดงฮะ
ค่ะ
นะ
เด็กๆเยาวชนนี่เยอะมากนะคะ
เห็นไหมฉากข้างหลังนี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ นะคือจัดได้อลังการมากดูสิฮะ
ค่ะ
นะสวยมากฮะ นะ โอ้โห คือใช้ สนามเนี่ยเป็นฉากเป็นจออ่ะ นะ โอ้โหดูสิฮะ
คุยเสร็จแล้วเข้าบ้านเถอะร้อนจะแย่แล้ว
ช่วยงานที่ศาลากลางมาลูกเขาให้มา เออ ลุยไปเลย ใกล้ๆ
อืมตื่นตาตื่นใจนะ
ช่วงที่จุดพลุฮะ
ค่ะ
โอ้โห จัดงานได้สุดยอดมาก นี่คือลมหายใจของแผ่นดินฮะ ที่ช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์
เพื่อถวาย
อ้าวอยากใครที่จะติดตามเนี่ยยังมีคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้นะฮะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ แล้วก็ที่นี่ฮะที่รองนายกรัฐมนตรี นำนะฮะรัฐมนตรีสสภูมิใจไทยแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์ฮะ
อืม
นะ
เขาร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
ครับ นะครับก็คือจัดที่นี่เลยฮะ อันนี้ทางรัฐมนตรีภูมิใจไทยแล้วก็สส ข้าราชการนะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ไปร่วมงานนะ ก็เป็นเวทีคู่ขนานกับส่วนกลางฮะ ทั่วประเทศฮะเมื่อวานนี้ฮะ